စာမျက်နှာတစ်ရာနဲ့နှစ်ဆယ့်ငါးပေါ့နော်แบบฝึกอ่านนะคะแบบฝึกอ่านဆိုတာဖတ်လေ့ကျင့်ခန်းဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါนะคะစကားလုံးများကိုသိပြီးမိုက်အိတ်မိုက်ထိုးလဲဘယ်လိုစာလုံးပေါင်းလဲသိပြီနော်သိပြီးပါပြီဒါဆိုရင်ဆရာမအတူတူဖတ်ကြည့်အောင်ชอโอมอชมพออูภูไม้เอกผู้ชมพู่อ่าจำได้ไหมဆရာမတင်ဖူးခဲ့ပြီนะคะชอช้าง แน่มอม้านะคะ พยัญชนะนลงเนดาဆိုလို့ရှိရင်စရာโอစာလုံးပေါင်းမယ်နော်ชอโอมอชมนะคะဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့นะคะပုံမှန်စရာအိုဒီလိုရေးတယ်ဟုတ်ပြီလားชอช้างထည့်တယ်ဆိုရင်ชอช้างထည့်တယ်ဆိုရင်အာชอช้างထည့်တယ်ဆိုရင်ဒီပုံမှန်ဖြစ်တယ်နော်ชอโอโชชอโอโชนะคะဒါပေမဲ့အဲ့ဒါချောအိုချိုကိုအနောက်ပိတ်ပြီးမော်မာထည့်တယ်ဒီပုံစံရေးတာဆိုရင်အာစာရေးကိုဖတ်လို့မရဘူးนะคะဖတ်လို့မရဘူးလှလှပပဆိုရင်ထိုင်းစာကိုစလာအနဲ့စရာအိုဖြစ်လိုက်นะคะစလာအနဲ့စရာအိုဖြစ်လိုက်ပြီးတော့ชอช้างနဲ့မော်မာနှစ်လုံးပဲနေတယ်ပေါ့နော်နှစ်လုံးပဲကျန်တည်တယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုရင်စာလုံးပေါက်တော့အခါမှာစလာအိုအသံထွက်လိုက်ဥပမာชออะไรคะชอโอมอชมနောက်တစ်လုံးနော်พอโอมอผมนอโอมอนมจอโอมอจมนะคะเตชามัทธาไลเนาะตาตมีโดนะพยัญชนะนลงเนยิงสระโอစာလုံးပါမယ်พยัญชนะนลงเนยิงสระโอစာလုံးပါမယ်နော်အာနောက်တစ်ခေါက်စာလုံးပေါကြည့်လိုက်ชอโอมอชมพอโอมอผมนอโอมอนมจอโอมอจมအဲ့လိုမျိုးนะคะဆရာမကအာဒါသင်ပေးနေတာ level နှစ်ဖြစ်ပါတယ်နော်ဆရာမတစ်လုံးနှစ်လုံးပဲထည့်ပေးတယ်นะคะအာစိတ်ဝင်စားတဲ့လူဆိုရင်စာအုပ် level နှစ်ကဝယ်လိုက်မယ်နော်ဝယ်လိုက်ပြီးပြီးတော့ဆရာမအကုန်လုံးသင်ပေးတယ်ဟုတ်ပြီနော်အာชมဆိုတာ စီစီမိုးနေนะคะชมนะตอไลดาอ่าชอไลดาအဲ့လိုမျိုးနော်ผมဆိုတာဆံပင်ใช่ไหมคะนม no นะจมဆိုတာနိတယ်นะဥပမာရေနိတယ်ရေနိတယ်นะคะจมน้ำရေနိတယ်จมน้ำแบบนี้ก็ได้นะอ่าနောက်တစ်ခေါက်စာလုံးပေါင်းမယ်ชอโอมอชมพออูภูไม้เอกผู้ชมพู่นะคะชมพู่ตะแก่ดออันนี้เตแปဆိုတာနီတီนะคะနီတီနော်ဒါပေမဲ့ဒီအကြောင်းအရာကိုနာမည်ခေါ်တယ်ပေါ့နော်ဆရာမခေါ်မယ်ชมพู่ကနာမည်ခေါ်မယ်มอไอไม้ไม้เอกไม่รออูรูไม้โทรู้ไม่รู้ไม่รู้ဆိုတာမသိဘူးนะคะไม่รู้မသိဘူးชมพู่ไม่รู้ว่าว่าဆိုတာလို့လည်းရတယ်ပြောလည်းရတယ်နော်ปออูปูไม้เอกปูปูဆိုတာအာဖိုจออาจะมออามาจะมาဆိုတာလာမယ်လာမယ်နော်จะဆိုတာမယ်နော်မာဆိုတာလာတယ်จะมาဆိုရင်လာမယ်နော်နောက်တစ်ခေါက်ပြန်ဖတ်ပါရှင်ชมพู่ไม่รู้ว่าปู่จะมานะอันนี้အတိပဲဆိုတာဘာလဲမြန်မာလိုชมพู่ကชมพู่ကအဖိုကိုလာမယ်လို့မသိဘူးนะคะအဲ့လိုမျိုးဖြစ်တယ်နော်ชมพู่ကအဖိုကိုလာမယ်လို့မသိဘူးนะอ่าต่อไปနောက်တစ်ကြောင်းนะคะขอเอาเขาเขาဆိုတာတူขอเอาเขาไม้โทเข้าเข้าဆိုတာဝင်တယ်ปอไอไปไปဆိုတာသွားนะคะตัวเนาะขออูขูไม้เอกขู่ขู่ဆိုတာဘာလဲขู่อ่าเช้งเช่าเดนะคะเขาเข้าไปคูขู่เช้งเช่าเดกออูกูไม้โทกู้กู้อ่ากู้ဆိုတာချေတယ်ပေါ့နော်งอเออนอเงินเงินนะคะเงินဆိုတာဘာလဲเงินเงินဆိုတာပိုက်ဆံนะคะเงินဆိုတာပိုက်ဆံกู้เงินဆိုရင်กู้เงินဆိုရင်ပိုက်ဆံချေးတယ်ပိုက်ဆံချေးတယ်กู้เงินเนาะอ่ะဘယ်လောက်လဲหออาหาไม้โทห้านะคะรออานอลานไม้โทล้านห้าล้านล้านဆိုတာဘာလဲล้านဆိုတာတန်းนะคะตะต่างเนาะเออตะต่างเนาะ ဝစ္စလုံးပေါက်ပါလားမသိဘူးတသိန်းนะတသိန်းแสนตะตางล้านใช่ไหมคะอ่าနောက်တစ်ခေါက်ပြန်ဖတ်မယ်ရှင်เขา เขาเข้าไป ขู่กู้เงินห้าล้านนะคะเขาဆိုတာတူนะတူကเข้าไปวิ่งตัวเด ขู่กู้เงินห้าล้านบาทเชงเช่าปีดอไปสางงาต่างโกเชเดအဲ့လိုမျိုးนะคะ อ่าต่อไปนอกจากเจ้า กอแอะแกะตออัวตัวผออูผูไม้โทผู้แกะตัวผู้นะคะก็แอะแกะแกะสุราบาเลแกะ แกะตะเลซามพี่แดสุยิงโตนะคะกริยาสุยิงพีเดนะคะพีเดเนาะ เออนะคะ ใช่ไหม แกะนะคะโตตัวผู้ตัวผู้สุรา กาวอะไรคะ อ่ากาวที่นะที่ที่ที่นะกาวที่นะคะ กาวที่นะ แกะตัวผู้อ่าโตทีกะอ่าโตทีโตอทีกะ ทำไมคะสออูสูไม้โทสู้สู้ဆိုတာအနဲ့အနဲ့အတိပဲဆိုတာတိုက်တယ်ပေါ့နော် တိုက်တယ်နော်အာတရိစံတုံးတယ်ဆိုရင်ခွေนะคะခွေခွေนะခွေတယ် ဟုတ်ပြီလား ကောအကကဆိုတာနဲ့တောအူตัวมอเอียเมียตัวเมียဆိုရင်ကောင်းမနော်မ အာအမမကောင်းမကောင်းမ ตัวผู้ตัวผู้ဆိုတာ ทีตัวเมียဆိုတာမนะคะ แกะตัวผู้อ่าနောက်တစ်ခေါက်ဖတ်မယ်ရှင်แกะตัวผู้สู้กับตัวเมีย แกะตัวผู้อ่าตัวตัวทีนะคะสู้กับแกะตัวเมียนะคะอ่าโตอาม่าแน่อะไรคะใต้แดได้ไหม มายาบูนะคะสู้ใต้แดมายาบูต้องเป็นอะไรคะခွေတယ်นะคะခွေတယ်เนาะ อ่าโต อทีแน่ โต อะมะกะอ่าอะไรคะ ခွေတယ်อ่าโตทีแน่โตมาแน่ခွေတယ်นะคะ ตะบอเป้าล่ะ โตทีแน่โตมากะခွေတယ်တိုက်တယ်မရဘူးအဲ့လိုမျိုး เข้าใจไหมနားလည်လားတိုက်တယ်ဆိုဟိုဟာ လူလဲတုံလို့ရပါတယ်အဲဆရာမနဲ့ ဆရာမနဲ့ကြောက်တာအဲ တိုက်တယ်အဲสู้ครูสู้กับนักเรียนแบบนี้ได้แต่ถ้าบอกว่าเซียมะแน่เจ้าตากูคุยเดได้ไหมเออไม่ยาบูคุยกาตรีสังในตรงเด็กปะเนาะ นะต่อไปนอกจากเจ้านะคะนอกจากเจ้านอกจากเจ้า มอเอือเมื่อไม้เอกเมื่อวออานอวานเมื่อวาน เมื่อวานสุรา มาเนกานะคะเมื่อวานมอแอแม่ไม้เอกแม่อเมมออามาลาเด ตอแอแต่ไม้เอกแต่ แต่สุราดาเปแม่นะคะดาเปแม่แต่เนาะ พออพอไม้เอกพ่ออเพ มอไอไม้ไม้เอกไม่มออามาไม่มาမလာဘူးไม่มาမလာဘူးใช่ไหมคะနောက်တစ်ခေါက်ပြန်ဖတ်မယ်ရှင်เมื่อวานแม่มาแต่พ่อไม่มา เมื่อวานแม่มาแต่พ่อไม่มา อ่าแน่ติแปลสุราบะเล เมื่อวานมันเนกาแม่มาอเมลาเดแต่ဒါပေမဲ့พ่อไม่มาอเพมาลาบูนะคะมันเนกาอเมลาเดဒါပေမဲ့အဖေကိုမလာဘူးนะ ต่อไปနောက်တစ်ကြောက်ရှင် နောက်တစ်ကြောက်ค่ะ ยออายาไม้เอกย่าย่าสุระอาพวา อาพวานะคะอพวากาနာမည်ပါလဲจอแอแจไม้โทแจ ย่าแจ ย่าแจဆိုတာအဖွာကျဲနော် กอแอแกกอแอแกแกဆိုတာတူนะคะ กอแอแกไม้เอกแก่แก่ဆိုတာအသက်ကြီးပြီนะคะ โอ บี အသက်ကြီးပြီလည်းရတယ်ပေါ့နော် ย่าแจ้แก แก่ ลอแอวอแล้วไม้โท แล้วแล้วဆိုတာဘာလဲเออ B นะคะ B ဒါဆိုရင်ย่าแจ้အဖွာကျဲကแกตู แก่แล้วแก่แล้วဆိုတာ O B အသက်ကြီးပြီအဲ့လိုမျိုးလဲရတယ်ပေါ့နော်ต่อไปนะคะมาแค่บูနောက်တစ်ကြောက်ชอแอแชไม้เอกแช่นอเอือเนื้อไม้โทเนื้อ แช่เนื้อนะคะแช่ဆိုတာစိမ်းတယ်นะစိမ်းတယ် စိမ်းတယ်นอเอือเนื้อไม้โทเนื้อเนื้อဆိုတာအသားนะคะ อ่าแช่เนื้อအသားစိမ်းတယ်กอไอไก่ไม้เอกไก่อ่าไก่ဆိုတာကြက်นะကြက်เนื้อไก่ဆိုရင် เนื้อไก่ဆိုရင်ကြက်သားนะคะကြက်သားဖြစ်ပါတယ်နော်วอไอไวไม้โทไว้ไว้ဆိုတာထားတယ်นอไอใน นอไอในในဆိုတာထဲမှာตออูตูไม้โทตู้ตู้ဆိုတာဘာလဲตู้ ဘီယိုใช่ไหมคะဘီယို ဘီယိုနော်နောက်တစ်ခေါက်ပြန်ဖတ်မယ်แช่เนื้อไก่ไว้ในตู้อันนี้อธิบายโซดาบาလဲမြန်မာလိုแช่เนื้อไก่ไว้ในตู้นะคะอ่าแช่စိမ်းတယ်เนื้อไก่ဘာလဲอ่าเจตาใช่ไหมคะเจตาကိုทำไมคะเจตาကိုဘီယိုထဲမှာချိန်ထားတယ်အဲ့လိုမျိုးနော်แช่เนื้อไก่ไว้ในตู้นะကြက်သားကိုဘီယိုထဲမှာချိန်ထားတယ်အဲ့လိုမျိုးต่อไปအနောက်ဆုံးนะคะအနောက်ဆုံးအနောက်ဆုံးเนาะอ่าစာလုံးပေါင်းကြည့်လိုက်จออีจีจออีจีไม้โทจี้จีจี้จีจี้ကလေးနာမည်နော်วออาวาไม้เอกว่าပြောတယ်ขอเอาเขาตูเขาตูพอแอแพไม้โทแพ้แพ้ဆိုတာဘာလဲဆရာမတင်ပေးပြီးပြီရှုံးတယ်လဲရတယ်နော်အာဓာတ်မတက်လဲရတယ်ဟုတ်ပြီလားอืมจีจี้ว่าเขาแพ้อ่าအဲ့ဒီအကြောက်ကိုဓာတ်အာဓာတ်မတက်တုံးတယ်နော်ဓာတ်မတက်အာจีจี้ว่าเขาแพ้รอแอแรไม้เอกแร่แร่สุดาตะตุตะตุမမီလားสออีสีดอแองอแดงสีแดงสีแดงဆိုတာအနီရောင်นะคะอันนี้ရောင်နော်อืมสีแดงอันนี้ရောင်จีจี้နောက်တစ်ခေါက်ပြန်ဖတ်မယ်ရှင်จีจี้ว่าเขาแพ้แร่สีแดงนะคะจีจี้ว่าจีจี้ပြောတယ်เขาแพ้แร่สีแดงသူကသတ္တုအနီရောင်ကိုဓာတ်မတတ်ဘူးအဲ့လိုမျိုးนะคะอ่าโอเคနောက်တစ်ခေါက်ပြန်ဖတ်မယ်မပါဘူးနော်တိနိတုံးชมพู่ไม่รู้ว่าปู่จะมาเขาเข้าไปขู่กู้เงินห้าล้านแกะตัวผู้สู้กับตัวเมียเมื่อวานแม่มาแต่พ่อไม่มาย่าแจ้แกแก่แล้วแช่เนื้อไก่ไว้ในตู้ จีจี้ว่าเขาแพ้ แร่สีแดงโอเคไหมคะ နားလည်တယ်နော် อ่าต่อไปนะคะอ่ะဒီအကြောင်းကိုလေ့ကျင့်ခန်းမရှိဘူးနော်นะคะ อ่าနေ့စဉ်နဲ့တိုင်းဖတ်လို့ရပါတယ်နော်မိုင်းအိတ်မိုင်းထိုးမိုင်းတီနဲ့မိုင်းစတဝါนะအမေတန်ဖတ်တယ်ဆိုရင်ကျွမ်းကျင်လာမယ်นะคะတော်လာတယ်ပေါ့နော်။